อันนี้คือใบเตยด้วยพี่น้อง ใบเตย วันนี้จะทำขนมชั้นนะคะ เริ่มสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ อุ้ยสิพามา เฮ็ดขนมชั้นเนาะค่ะเนาะ ขนมชั้นใบเตยค่ะ เราจะทำขนมชั้นวันนี้ เนาะค่ะเนาะ ถ้าสิปั่นเราก็เอาน้ำ หอมๆของใบเตยค่ะอันนี้ใบเตยสดเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป เอาผ้าขาวบาง อันนี้ก็จะเป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ นี่แป้งมัน นี่ ใส่ ถ้วย ครึ่ง อันบ่มีถ้วยคือเขาดอกค่ะ เอาถ้วยแบบแทนเอาเนาะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า1ใน4ส่วนของถ้วยเนาะค่ะ แป้งท้าวยายม่อม1ใน3ส่วนของถ้วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เกลือ1ใน4ส่วนของช้อนชาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีน้ำใบเตยที่เราปั่นตะกี้ล่ะค่ะ อันนี้ใส่ครึ่งถ้วยเนาะเราบ่มีถ้วยที่แบบว่าอันนั้นเนาะ กะทิค่ะกะทิใส่700มิลลิกรัมเด้อค่ะเด้อ700เนาะค่ะเนาะ น้ำตาลใส่ถ้วย กับครึ่งค่ะนี่ค่ะแต่บ่ถึงดอกมาดามใส่บ่ถึงถ้วยครึ่งเพราะว่าเป็นตาหวานแรงโพดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อกันเนาะค่ะเนาะเราสิเอาน้ำตาลกับกะทิไปเคี่ยวกับเกลือไปเคี่ยวก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปเคี่ยวให้มันร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจะเอาแป้ง3ตัว ที่เตรียมไว้ ลงผสมกันค่ะ ลงผสมกันเนาะค่ะเนาะ คนค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราจะนำ น้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้นี่พี่น้อง ยังร้อนอยู่เด้อค่ะ เอาลงไปทั้งร้อนๆเนาะค่ะ เอาลงไปครึ่งเดียวก่อนเด้อค่ะเด้อ ระหว่างที่เอาลงก็คนไปด้วยนะคะ พักไว้ก่อนอันนี้ คนอันนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เพราะว่ามันทำให้มัน แป้งมันฟุ้งขึ้นมาเนาะ ที่เหลือก็เอาลงอีกค่ะ เราจะแบ่งเป็น3ตอนนะคะ ก็เข้าไปอยู่ในกระซ้อนเนี่ยบัด เดี๋ยวมาดูตอน คนเสร็จนะคะ พอเราคนเสร็จแล้วเราก็เอากระชอนมากรองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า แป้งมันจะเป็นก้อนอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามัน ถ้าเรากรองแบบนี้เราจะได้รู้ว่า ตรงไหนมีก้อนตรงไหนไม่มีก้อนนะคะ เราก็สามารถ เอาช้อนหรือ เอามือก็ได้นะคะ เพราะว่ามือเราก็สะอาดแล้วเนาะ ไปบี้ให้มันไม่เป็นก้อนนะคะทุกคน มาดามคิดว่ามันน่าจะเป็นแป้งของไอ้ นี่แหละ เขาเรียกอะไรอะแป้งเท้ายาม่อม น่าจะเป็นแป้งเท้ายาม่อมอะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีก้อนๆ เราก็จะทำให้มันละลายนะคะ ทำให้มันละลาย ติดกะละมังนิดหน่อยพี่น้อง นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จ เราก็จะแบ่ง เป็น2ส่วนนะคะ แบ่งเป็น2ส่วน ไม่รู้มันจะเท่ากันไหมแหละ แต่เราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราได้มา อันนี้มันจะเยอะกว่าไหมอ่ะ เหมือนมันจะเยอะ พอเสร็จเราก็นำ ใบเตยที่เรา ปั่นไว้แล้วใส่ไป1ค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งเราจะเป็นสีขาวนะคะ หอมใบเตยมากเลยพี่น้อง นี่นะคะ พอตอนนี้เราก็จะ นำเอา เรา มีพิมพ์นิดเดียวเนาะค่ะแล้ว นี่ค่ะพิมพ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะพิมพ์ขนมชั้น ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ด ดอกแบบนี้ก่อน พอเฮาหมดแล้วเฮาจะใส่ตัวนี้1แผ่นค่ะ ใส่ฟอยล์1แทนนะคะเพราะว่าเรามีพิมพ์ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปนะคะตอนนี้กำลังจะเอานี้ไปนึ่งอะค่ะนึ่งให้มันร้อนนิดนึง ตอนนี้เฮาก็นึ่งอันนี้ ร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่ ไอ้ดอกไม้นี่สิใส่สีเขียวก่อนพี่น้อง ใส่สีเขียวก่อนนะคะ ว่าเฮาสิเอาดอกโชว์เป็นสีเขียวเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปให้พอทั่วตูดเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปให้พอทั่วตูด มีการเหี่ยเกิดขึ้นพี่น้อง ก็เสียดายเด้คันมันเหี่ยก็ได้ <laughs> เราจะเอาสีเขียวใส่ก่อน ใส่ให้เต็มตูดนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ นี่เราจะเอาสีขาวใส่ก่อนเพราะว่า ไอ้กระบวยใหญ่นี่เราจะโชว์สีเขียวที่อยู่ด้านบนอันนี้ก็คือสีด้านล่างที่เราสิใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไป1ชั้นนะคะพอค่ะ ปิดค่ะทุกคน ไว้นะคะ รอบแรกนี่เรานึ่ง5นาทีนะคะ5นาทีผ่านไปเราก็จะเปิดฝานะคะแต่การเปิดฝาระวังอย่าให้น้ำหยดลงไปที่หน้าขนมนะคะ เปิดมาตรงๆอย่างนี้แล้วค่อยมาหยดน้ำทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ยังมีรอยน้ำหยดอยู่ดีนะคะต่อไปเราก็จะลงสีเขียวนะคะ เอ้ย ทับสีเขียวก็คือชั้นสีขาวต่อนะคะ โอ้ยโทรศัพท์โดนไอร้อน มัวแต่หยอด สีขาวลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เราก็จะเอาสีเขียวมาลงในตัวนี้นะคะ เราไม่มีที่วางแล้วตอนนี้พี่น้อง เดี๋ยวนะจ๊ะ เราจะเอาสีเขียว ลงทับ อันนี้ก่อน นี่นะคะ เราจะให้มันแค่พ่อให้ได้เป็นสั่นเจียหนามันยังสีนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝา พอรอบที่สองนี่ รอบแรกเขาหานาทีรอบที่สองให้เพิ่มอีก1 นาทีเป็น6 นาทีผ่านไปเราก็จะมาเปิดดูอีกนะคะ แต่เราต้องระวังฝาน้ำบ่ให้น้ำหยดลงไปในหนาเนาะค่ะเนาะเราต้องจับขึ้นตรงๆสิค่ะ นี่ค่ะจับขึ้นตรงๆสิเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่งามบ่ รอบนี้เราก็จะหยอดอีกเนาะค่ะเนาะ สีเขียวแล้วก็สีขาวเหมือนเดิมนะคะ อีก7 นาทีนะคะ มาดูกันนะคะ มาดู เสร็จแล้วพี่น้อง เป็นยังไงค่ะ ถูกใจแน่บอ <laughs> เบิ่งเด้อ นิ่ม อร่อยหอมนะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะคะ ขนมชั้นของเรา พี่น้อง ปื๊ด ปื๊ดนิ่ม อร่อยพี่น้อง บ่หวานหลาย นี่เป็นดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบของเรา ก็มีชั้นเช่นกันนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามฝรั่งขี้งกในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ แจกสูตรใต้ล่างคลิปเด้อค่ะเด้อ สวยๆ หวานๆ และก็นิ่มอร่อยเนาะค่ะเนาะ หอมใบเตยมากเลย เดี๋ยวสิว่าง สูตรไว้ใต้ลิงก์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ